ใครสวยยกมือขึ้น
ไหนใครสวยใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวย สวยไหมคะ
คนสวยไหมคะ โอ้โห สองมือ ยกสองมือ
สวยมาก
ขอไงขอขอไง
ขออะไรคะขออะไรคะ
ขอ
พอแล้วค่ะวันนี้พอแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ